สีกแล้ว พระมหาทิวากร เจ้าอาวาสวัดใหญ่จอมปราสาทหลังเจอข่าวนัว สีกากอล์ฟหายตัวไป 7 วัน พระมหาทิวากรดีไพร เจ้าอาวาสวัดใหญ่จอมปราสาทสมุทรสาครทำพิธีลาสิกขาแล้วที่วัดหลักสี่อำเภอบ้านแพ้วเมื่อคืนที่ผ่านมาหลังมีข่าวพัวพัน สีกากอล์ฟแล้วหายตัวไป 7 วันตำรวจจัดอยู่ในกลุ่ม2สัมพันธ์เชิงชู้สาว และพบเส้นทางการเงินโอนให้กว่า 1 ล้านบาท เมื่อเวลา 23:23 น.วันที่ 17 กรกฎาคม 2568 Facebook ไก่แก้วสารพัดนึก ของพระราชวัฒน์สาคคณีเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาครเจ้าอาวาสวัดหลักสี่ราชสโมสรได้เผยแพร่ภาพขณะที่พระมหาทิวากรดีไพรเจ้าอาวาสวัดใหญ่จอมปราสาทต่อท่าจีนอเมืองจังหวัดสมุทรสาครทำพิธีลาสิกขาที่อุทยานหลวงพ่อโตวัดหลักสี่ราชสโมสรตยกระบัดอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครพร้อมข้อความระบุว่ามหาทิวากรอดีตเจ้าอาวาสวัดใหญ่จอมปราสาทลาสิกขาที่อุทยานหลวงพ่อโตวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 เวลา 20:41 น.ให้เหตุผลว่าเพื่อความสบายใจของคณะสงฆ์ยังปัดไม่ปาราชิก ทั้งนี้พระมหาทิวากรได้หายไปจากวัดใหญ่จอมปราสาทเมื่อคืนวันอาสาฬหบูชา 10 กรกฎาคม หลังมีข่าวว่ามีส่วนพัวพันกับสีกากอล์ฟหรือนางสาว วิลาวันเอ็มสวัสดิ์อายุ 35 ปีชาวจังหวัดพิจิตรที่มีพฤติกรรมเสพเมถุนกับพระชั้นผู้ใหญ่และถูกตำรวจกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ บกปปป.จับกุมเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 ตามหมายจับของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางใน 3 ข้อหาคือสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา 147 รับของโจรและฟอกเงิน แนวทางการสืบสวนของตำรวจพบว่าพระมหาทิวากรดีไพรเป็นพระสงฆ์อยู่ในกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่มีความสัมพันธ์ในลักษณะเชิงชู้สาวที่ไม่สมควรอย่างยิ่งในทางพระธรรมวินัยถือว่าเป็นการผิดวินัยร้ายแรง ซึ่งมีพระสงฆ์อยู่ 3 รูปร่วมกับอดีตพระเทพปวรเมธีอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสและอดีตพระเทพพัชราปรอดีตเจ้าอาวาสวัดชูจิตธรรมรามถือเป็นกลุ่มสุดท้ายในกลุ่มดังกล่าว ซึ่งเป็นคนละกลุ่มกับที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งในลักษณะเสพเมถุนซึ่งมีทั้งหมด 9 รูปและลาสิกขาแล้วทั้งหมด นอกจากนี้จากการตรวจสอบเส้นทางการเงินระหว่างพระมหาทิวากรกับสีกากอล์ฟพบว่าโอนให้สีกากอล์ฟ 1,176,740 บาท ส่วนสีกากอล์ฟโอนให้พระมหาทิวากร 357,500 บาท สำหรับพระมหาทิวากรดีไพรเจ้าอาวาสวัดใหญ่จอมปราสาทฉายาอาภโทอายุ 59 ปีเป็นครูสอนบาลีมีวุฒิการศึกษาทางธรรมเป็นนักธรรมเอกสอบได้เมื่อปี 2532 ส่วนเปรียญธรรม 9 สอบได้ปี 2544 และได้รับปริญญาเอกเมื่อปี 2560 จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย